สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอลาบเป็ดทอดที่เหลือกินจากคริสต์มาส ไปดูเลยค่ะ ทำง่ายๆ อันนี้คือเป็ดที่เหลือ วิก็จะมาหั่นใส่จานเอาไว้กินพรุ่งนี้กลางวันคนละถาด วิทำสองตัวเพราะว่าจะได้กินสองมื้อ อันนี้เราก็ทำต้มยำได้ หรือไม่งั้นก็แกงเผ็ดได้ เก็บไว้ นี่ตะไคร้อยู่ตรงนี้ เอาออกเลย นี่เป็ดเป็นชิ้นเล็ก เนื้อเขาเยอะมากเลยนะ แยกสัดส่วน อันนี้หนัง เอาไว้ต่างหาก วันนี้ไม่มีเครื่องลาบ ก็จะใส่แค่หอมแล้วก็ข้าวคั่ว แค่นั้นแหละ เพราะกลางวันกินเป็ดไปแล้วเขาเลี่ยน เป็ดก็หั่นเสร็จแล้วได้จานหนึ่งเอาไว้กินพรุ่งนี้กลางวัน ส่วนอันนี้เอาแช่ตู้แข็ง นี่เนื้อเป็ดเดี๋ยวก็เอามาสับทำลาบตอนเย็นนี้ อันนี้คือหนังกับมันเป็ดวิก็จะเอาสับแล้วทำลาบ ส่วนนี้เขาไม่เป็นชิ้น จะเอาทิ้งก็เสียดายสับไว้ เอาแบ่งทำลาบ ไม่ต้องสับละเอียดเดี๋ยวเอาไปทอดอีกรอบหนึ่งนะ ค่อย ก็จะสับออกประมาณนี้ ไม่ต้องละเอียดเยอะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน อันที่สับแล้ว เดี๋ยวจะทำลาบเป็ดทอดให้พ่อบ้านกิน หนังก็จะแยกไว้ต่างหาก พ่อบ้านไม่กินหนัง เราก็จะสับเนื้อไว้ต่างหาก ในน้ำมันให้กรอบๆแล้วทำลาบให้พ่อบ้านกินลองดูว่าเขาจะชอบหรือเปล่า อันนี้คือน้ำมันที่อบเป็ด ที่เอาออกมาจากเตาเมื่อกลางวัน แล้วก็ผสมน้ำมัน รอให้ร้อนก่อนค่อยเอาเป็ดใส่ ช่วงที่รอให้น้ำมันร้อน ก็มาหั่นหอม ทำลาบเป็ดแบบง่ายๆ มีอะไรก็ใส่ลงไป วันนี้รู้สึกจะมีแต่ หอมชาลอตกับหอมสด นี่ก็หอมสด พ่อบ้านเปิดน้ำอยู่ข้างๆ อันนี้ก็เป็นมะนาว ช่วงนี้มีแต่มะนาวเหลือง แค่นี้ก่อน อันนี้เป็นผักกับเก็บไว้ก่อน น้ำมันร้อนแล้ว วิก็จะเอาเป็ดใส่ ควบคุมไฟนิดนึง อย่าเพิ่งกลับ เป็ดเหลืองแล้วเอาออกเลย ระวังน้ำมันกระเด็นขั้นตอนนี้ ไม่ต้องให้เขากรอบเยอะ เอาใส่กระชอนไว้ ให้เขาสะเด็ดน้ำมัน อันนี้เป็นอกเป็ดก่อน หนังเป็ดค่อยทอดทีหลัง เพราะพ่อบ้านกับลูกเขาไม่กินหนัง เอา เอาเป็ดที่เหลือลงไปทอด ปิดไว้ก่อน เป็ดก็ทอดเสร็จแล้ว วิก็จะใส่เครื่องลาบเลย หอมที่หั่นไว้ ก็ต้นหอม น้ำปลา กะเอาทุกอย่าง รสดี ข้าวคั่ว พริกป่นนิดหน่อย แค่นี้พอ เดี๋ยวลูกชายเผ็ด คนให้เข้ากัน อ่ะ ลืมมะนาว มะนาวครึ่งซีก นี้คือสูตรลาบเป็ด ที่เหลือจากกินปีใหม่ ลาบเป็ดเสร็จแล้ว วิก็จะตักลงตรงนี้ แห้งมาก มีพริกทอดด้วย ตกแต่งสวยงาม เมนูลาบเป็ดทอดที่เหลือจากคริสต์มาสก็เสร็จแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามและกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ